ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะมื้อนี้เจพัดจะพาพี่น้องไปตาม สูตรคำนวณเนาะค่ะของปู่40เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเจพัดก็มาตั้งแต่ เลขออกแล้วเนาะค่ะเฮาก็มาอัปเดตเนาะค่ะว่ามื้อนี้ปู่จะ มีตัวเลขอีหยังเพิ่มเติมหรือว่าแนวทางจะไปแบบใดเนาะค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปรับชมรับฟังพร้อมกันเนาะค่ะเนาะค่ะเชิญค่ะ
นะครับ รอบที่แล้ว มาหาปูยังบ่ทันได้วงนะครับ มารอบนี้ปูวงให้แล้วนะครับ บนล่าง
แคปเอาเด้อจ้า
ครับท่านใดเข้ามาแคปหน้าจอครับผม นี่ ล่างปูกับวงให้แล้ว เรียบร้อยโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
ปู่จะมีตัดออกอีกบ่นี่จ้ะ
บ่มีละ
บ่มีแล้ว
วงแล้ววงเลย
ครับ
วงแล้ววงเลย
ไม่แต่สิตัดเป็นตัวนี้ล่าง
อ๋อ
อันนี้
คือวง74 75เน้นตัวกลับ
เน้นตัวกลับเป็น
ตัวนี้เน้นตัวกลับคือตัวนี้
สำหรับ
ปู
เลขล่างนะครับ บนล่างนะครับเพิ่นก็
ปู่วง74 75แต่ว่าเน้นตัวกลับ4757เด้อค่ะ
ล่าง ครับ
อันนี้เน้นตัวกลับเนาะค่ะเนาะ
ล่างเน้นตัวกลับ
สำหรับล่างเนี่ยกลับด้วยนะครับ เน้นตัวกลับ
คือ
นะครับ
4757
บนนี้ไม่กลับนะครับ บน
เน้นสุดๆ4757เด้อค่ะ
ครับผม
ปู่วงให้ตัวนี้ อันนี้ส่วนเลขบนเนาะค่ะเนาะ
ส่วนบนกันที่วงตัวนี้มันเป็นเลขดัง
มันบัดซื้อบ่ได้แม่นบ่จ้ะปู่
แล้วมาวงตัวนี้
นี่มันวง37
เอาวงตัวบ่ดังนี่ล่ะ
ครับผม
ออก
แล้วก็สำหรับปู40นะครับ ระวังให้ดีนะครับ ตัวใดที่บ่วงนี่ก็ เปอร์เซ็นต์มาสูงนะครับ ปู
ตรง
ก็ว่าตัวที่ปูให้เพิ่นนี่รอบนี้ตรงๆเลยนะครับ
เอาก็วัดดวงมาเลย
ครับ บน36 37 38 วงที่37
38นี่
ส่วนหลักสิบนี่งวดที่34 3เลย
บนแม่นบ่ค่ะ
งวดที่
อันนี้งวดที่ 41
30 อ๋อ
หน่วย
ครับผม
อ๋อหน่วย
หน่วยงวดที่41
ครับผม
ส่วนหลักสิบงวดที่34
ครับ
จ้ะ
อาจจะมีลุ้น
อาจจะมีลุ้นเนาะจ้ะปู่
ปูใส่คำว่าอาจจะครับ
<laughs> อาจจะมีลุ้น
แต่ว่า ใจ
มันมีเขาไม่ลดได้
ครับผม นี่ครับพิจารณาเอาครับผม
ที่แน่ๆที่แน่ๆนี่ มันจะออกตรงๆใช่ไหมยังไม่ออกตัวกลับ
จ้ะ
ในสูตรนี้เนาะปูเนาะ
แมน แม่นอีหลี
ครับผม
ส่วนบน
ส่วนบน
ล่าง
จ้ะ
กับแม่นตัวกลับ
ล่างแม่นโตกลับ แม่นโตกลับกะ
เป็นงวดที่28 แท้
เป็น
สำหรับเลขล่างนะครับ
ลาง
47
นี่งวดที่
74
57
28มันจะเดินต่อให้เฮาบ่
74 กลับน้ำครับ 74 47นะครับ75 57นะครับที่ปูวงไว้นะครับพร้อมนะครับ
เพิ่น เพิ่นเน้นตัวกลับ
สำหรับ เลขล่าง
ปู่เลาเน้นตัวกลับล่าง
ครับเลขบนนี่ไม่กลับปูเขียนไว้นะครับ นี่ครับ ท่านใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอครับใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อ
ถ้าล่างมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเฮาเอา สูตรอันนั้นมันว่า เฮาก็เคลียร์จากตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
ครับ
อันนี้งวดที่40เนาะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้งวดที่40มาในเฮาเอาหลัก10หลักหน่วย งวดที่28นี่มันจะเป็นจังซี่ออกแต่ในนี่ล่ะ
ครับ
เฮาเด่น7เฮาก็เลยเอา7มาเป็น ตัวเน้น
ครับ เด่น7
เพราะว่าหลัก10ในของสูตรปี64 65ยังไม่หลุดนี่มัน7บ่มีในหลัก10นะ
ครับผม ครับ
เฮาเลยเอามาเน้นเป็นตัว
เป็นหลักหน่วยแม่นบ่จ้ะปู่
เป็นหลักหน่วยมันมีแต่ในหลักหน่วย 7
ครับผม
นี่เนาะค่ะ
นี่นะครับเด้อ
8 8มานี่ ส่วน8มันก็บ่มีในหลัก10เนาะ
ครับ
เฮาก็เลยมาเน้นที่หลักหน่วย
ครับ
หลัก8
นี่นะครับท่านใดที่เข้ามาแคปหน้าจอเลยนะครับโค้งสุดท้ายของปู 40นะครับ
85 86 อัน95 96
อันนี้เฮาเอางวดสูตร40งวดที่40นี่
ครับ
มาจับคู่งวดที่28ไม่มาส่วนกันนะมันจะ
จ้ะ
ครับ
ได้ซ้ำนี้ตรงๆไม่กลับ
มันจะออกมาตรงนี้มันบ่ปู
แม่นมันสิออกมาตรงนี้ ทุกงวดใน27งวด
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่28
ครับ
อันนี้ก็
ถ้าสูตรงวดที่28บ่หลุดกับสูตร40บ่หลุดมันสิออกจังซี่ออกมา
มันจะเข้าตัวนี้บ่ปู
แม่นเน้นสุดๆคือ47 57
47 57นะครับ
แม่น
นี่ ปูเราขีดเส้นใต้ไว้นำนะครับข้างบนนี้นะครับ
เน้นสุดๆ
เน้นสุดๆเด้อค่ะ47 57
อันนี้เน้นตัวร่อง มันจะเป็นจังซี่อันสูตรนี้สูตรเลขล่างไม่ต้องกลับ
ครับตัวร่องครับ กันไว้ครับ นี่นะครับ
แต่ถ้าออกมาส้นกันเด้5 20
เลขล่างไม่ต้องกลับ
สูตรนี้เลขล่างไม่ต้องกลับเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ ซุ่มนี่27งวดรวด
ส่วนตัวนี้
บอกตรงๆเลย งวดนี้เป็นงวดที่28
นี่ครับ นี่ครับปูคนออกมานะครับตัวนี้ครับ
อาจจะเป็นของเฮางวดนี้
อันนี้ล่างบ่ต้องกลับเนาะค่ะปู่ตัวนี้
แม่นตัวนี้
อ๋อตัวนี้ล่างบ่ต้องกลับเด้อค่ะคัด้เน้น
อันนี้เฮาคัดเน้นนะตัวนี งวดที่40อันนี้งวดที่28
แต่ว่า
ครับผม
แต่ว่าตัวส่วนชุดนั้นให้กลับด้วยเด้อค่ะเด้อชุด
ครับผม
กลับด้วย
เลขล่างนะครับยังไม่ผิดนะฮะ สำหรับ 7
ยังไม่หลุด
74 75นะครับปูวงไห่นะครับ
74 75แต่ว่าปู่เน้นที่47กับ57
อันนี้มันจะเป็น
นะครับตัวนี้ให้กลับ
<laughs> ตัวกลับ
10มันจะเป็น9คู่พร้อมตัวกลับจะเป็น18คู่มันได้เอา
นะครับ
หลัก 10 หลักหน่วย ของสูตรอัน 25 ตัวนะ
ครับ
สูตร 25 ตัวนี่มาส้นกันมันสิได้ตัวนี้
อ๋อ
ได้เจ็ดคู่ มันเฮาเลยเอา 1 กับ 7 มา มันวิ่ง 7 มาแฮง 7 นะ มันจะมีอยู่สองตัว 7 เห็นปะ
ฟังคำปู่นะครับ
ถ้า 7 มามันจะมาหลักหน่วย งวดก่อนมันเด่นที่ 5 เม็ดเดียวนะ ครับ เฮาเอาไปยิงใส่ 8 นั่นว่าล่ะ ไม่ได้ 8 558 เด้อ
จ้า
นั่นล่ะ
ครับผม นี่ท่านใดเข้ามาก็แคปหน้าจอนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ได้สำหรับบ่าวเสแชนแนลก็มีแนวทางตัวเลขของปู่ 40 นะครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของปู่ 40 เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ นี่เด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเลขปู่ก็บ่เคยพลาดหรอก แต่หากวงจะ อาจจะอยู่ข้างนอกแน่
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่ 40 เนาะค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางสูตรคำนวณของปู่ 40 เนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าถืกอกถืกใจชื่นชอบก็จั่งตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบในคลิปก็ฝากกดติดตามช่องเจพัดพารวยเด้อค่ะ ช่องเจพัดพารวยกับช่องบ่าวเสแชนแนลเนาะค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แอดเจพัดกับแอดบ่าวเสเนาะค่ะเนาะ กะคลิปนี้เจพัดกะลาไปก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ